ท้าวเวสสุวรรณ มหาเทพแห่งความมั่งคั่งและคุ้มภัย สวัสดีครับทุกคนครับ อยู่กับผม โอรสศรีเวียงนะครับ เมื่อเอ่ยถึงการบูชาท้าวเวสสุวรรณ หลายคนจะนึกถึงที่วัดจุฬามณี เนื่องด้วยพระอาจารย์อิฏฐ์เจ้าอาวาสปัจจุบันของวัดจุฬามณี ได้ฝันเห็นองค์ท้าวเวสสุวรรณ ในนิมิตนั้น องค์ท่านได้พาพระอาจารย์อิฏฐ์ไปเที่ยวชมยมโลกจนทั่ว พระอาจารย์อิฏฐ์จึงตั้งอธิษฐานเป็นสัจจะวาจาเอาไว้ว่า ถ้ากลับไปในโลกมนุษย์ครั้งนี้ จะทำการตั้งรูปปั้นขององค์ท้าวเวสสุวรรณไว้ที่กลางวัด เสมือนเป็นการขอบคุณและการให้ความเคารพแก่ท่าน ในนิมิตพระอาจารย์อิฏฐ์ก็ได้บอกความประสงค์นี้แก่ท่านท้าวเวสสุวรรณไป ท่านจึงบอกกลับมาว่า หากจะปั้นฉัน จะต้องไปตามช่างปั้นท่านหนึ่ง ที่อยู่ในเมืองจังหวัดเพชรบุรี ต้องให้ช่างผู้นี้เป็นผู้ปั้นเท่านั้น และนั่นจึงกลายเป็นตำนานที่มาที่ทำให้ท้าวเวสสุวรรณแห่งวัดจุฬามณีได้รับแรงศรัทธาจากผู้คนอย่างล้นหลาม กลิ่นธูป ควันเทียน และเสียงสวดคาถาบูชาท้าวเวสสุวรรณจากคนทั่วทุกสารทิศ จึงมาอบอวลอยู่ที่วัดจุฬามณีแห่งนี้ ทุกเมื่อเชื่อวันตำนานความศักดิ์สิทธิ์ของท้าวเวสสุวรรณ วัดจุฬามณี มีเรื่องเล่าขานมากมาย และคงไม่ต้องพิสูจน์สิ่งใดให้เสียเวลา เพราะการที่ผู้คนหลั่งไหลมากราบไหว้องค์ท้าวเวสสุวรรณที่วัดแห่งนี้ ในทุกๆวัน ก็เป็นสิ่งที่สะท้อนถึงความศักดิ์สิทธิ์ และแรงศรัทธาที่มีต่อองค์ท่านได้เป็นอย่างดี ปางแต่ละปางของท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณี คนไทยเชื่อกันว่า ท้าวเวสสุวรรณเป็นเทพแห่งอสูรที่คอยปกปักรักษาโลกมนุษย์ โดยส่วนมากแล้ว ถ้าเราเห็นรูปปั้น รูปหล่อของท่าน ท้าวเวสสุวรรณตามวัดต่างๆ อย่างท้าวเวสสุวรรณวัดสุทัศน์ หรือผ้ายันรูปท้าวเวสสุวรรณก็ตาม เราก็มักจะเห็นกันเป็นรูปยักษ์ แต่ท้าวเวสสุวรรณวัดจุฬามณีนั้น จะแตกต่างออกไป เพราะนอกจากจะมีปางที่เป็นรูปยักษ์ อย่างที่เราคุ้นเคยกันแล้ว ก็ยังมีปางอื่นๆ ที่ไม่ใช่แค่ที่เป็นยักษ์ ให้เราเห็น และกราบไหว้บูชาอีกด้วย ซึ่งรูปปั้นท้าวเวสสุวรรณแห่งวัดจุฬามณีนั้น จะมีอยู่ด้วยกันถึงสี่ปาง ดังนี้ ปางพรหมาสูติเทพ ปางนี้จะเป็นเทพอยู่บนสวรรค์ชั้นพรหม รูปกายองค์ท่านจะสีทอง และสวมใส่ภูษาสีทองเช่นกัน อำนวยชัยให้พรแก่ผู้ที่มาขอในเรื่องโชคลาภและเงินทอง ปางเทพบุตรสูติเทพ ปางนี้จะเป็นเทพบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ รูปกายองค์ท่านจะสีทอง สวมใส่ภูษาสีแดง อำนวยชัยให้พรแก่ผู้ที่มาขอในเรื่องความรัก คู่ครอง และความปรารถนาต่างๆ ปางจาตุมมหาราช เป็นปางที่เราคุ้นเคยกันดี เป็นยักษ์ร่างใหญ่ ดูน่ายำเกรง ซึ่งปางนี้ รูปกายองค์ท่านจะสีเขียวออกดำ สวมใส่ภูษาสีเขียว อำนวยชัยให้พรแก่ผู้ที่มาขอ ในเรื่องปกป้องคุ้มครองให้ชีวิต มีแต่ความปลอดภัยจากสิ่งไม่ดี และสิ่งชั่วร้ายต่างๆ ปางมนุษย์ ปางนี้อำนวยชัยให้พรแก่ผู้ที่มาขอในเรื่องการดำเนินชีวิตที่ราบรื่น ทำสิ่งใดก็ไม่มีอุปสรรค ด้วยองค์ท่านเป็นเทพเทวาที่มีความศักดิ์สิทธิ์ สามารถอำนวยพรให้แก่เหล่ามนุษย์ ผู้คนทั้งหลาย ทุกๆด้านครอบคลุมดังนี้ จึงไม่แปลกใจที่ใครหลายคนจะกราบไหว้บูชา บางคนก็มีเหรียญหรือรูปหล่อองค์ท่านพกติดตัว บางคนก็เป็นผ้ายันรูปท้าวเวสสุวรรณ หรือบางคนก็นำรูปท่าน อย่างปางพรหมาสูติเทพ หรือปางมนุษย์ ตั้งเป็นรูปในหน้าจอมือถือ ในสมาร์ทโฟน ของตนเอง ด้วยความเชื่อที่ว่า เวลาใช้ติดต่อการงาน ก็จะประสบความสำเร็จนั่นเอง ท้าวเวสสุวรรณ หรือในภาษาพราหมณ์เรียกว่าท้าวกุเวร ถ้าในพระพุทธศาสนาจะเรียกท้าวโพสพ เป็นอธิบดีแห่งอสูร หรือเจ้าแห่งภูตผีปีศาจทั้งหลาย โดยท้าวเวสสุวรรณ เป็นหนึ่งในท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ผู้คุ้มครองดูแลโลกมนุษย์ สถิตอยู่บนสวรรค์ชั้นจตุมหาราชิกา ประทับทางทิศเหนือ มีอสูร รากษส และภูตผีปีศาจเป็นบริวาร ว่ากันว่า อาณาเขตท้าวเวสสุวรรณปกครองนั้นใหญ่ มหาศาลมาก และท้าวเวสสุวรรณ ยังเป็นหัวหน้าท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ อันประกอบไปด้วย พระอินทร์ ปกครองโลกทางด้านทิศตะวันออก พระยม ปกครองโลกทางด้านทิศใต้ พระวรุณ ปกครองโลกทางด้านทิศตะวันตก และท้าวเวสสุวรรณ ปกครองโลกทางด้านทิศเหนือ เป็นเจ้าแห่งอสูร ทรงอิทธิฤทธิ์ อานุภาพมาก การบูชาท้าวเวสสุวรรณ จะสักการะด้วยธูปเก้าดอก และถวายดอกกุหลาบเก้าดอก แล้วตั้งนะโมสามจบ ระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณบิดามารดา แล้วท่องคาถาท้าวเวสสุวรรณ ดังนี้ อิติปิโสภควา ยมราชาโน ท้าวเวสสุวรรณโน มรณัง สุขัง อะหัง สุขโต นะโม พุทธายะ ท้าวเวสสุวรรณโน จตุมหาราชิกา ยักขพันตาภัทภูริโต เวสสะ ภูสะ พุทธัง อรหัง พุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโมพุทธายะ เก้า เหตุผลที่ควรบูชาท้าวเวสสุวรรณ พุทธคุณที่จะบังเกิดกับท่าน หนึ่ง รักษาทรัพย์แด่ผู้บูชา เนื่องจากถือเป็นธนบดี เจ้าแห่งทรัพย์สมบัติ สอง เวท แปลว่าพ่อค้า สุวรรณ แปลว่าทอง ชื่ออันเป็นมงคล ทำให้กิจการการค้ารุ่งเรือง สาม ส่งเสริมคนดี มีศีล เพราะเป็นผู้บันทึกความดี ความชั่ว ส่งบัญชีให้พญายมราช สี่ ป้องกันภูตผีปีศาจ เหล่าวิญญาณร้ายกาจ กลัว เพราะเป็นใหญ่เหนือภูตผีปีศาจทั้งปวง ห้า คุ้มครองเด็กแรกเกิด โบราณจะนำยันติดเหนือเปลเด็ก เพื่อคุ้มครองดูแล ปกป้องพยันอันตรายทั้งที่มองเห็นและมองไม่เห็น คนมีลูกเพิ่งคลอด หรือมีเด็กเล็ก มักนิยมบูชาท้าวเวสสุวรรณ ตั้งไว้ตรงที่เด็กนอนหลับ เพราะมีความเชื่อว่าภูตผีปีศาจจะมิกล้ามารบกวนเด็ก เพราะท้าวเวสสุวรรณเป็นผู้ปกครองแห่งภูตผีปีศาจนั่นเอง หก อายุยืนยาว ปราศจากโรคภัย โดยเฉพาะโรคเวรโรคกรรม จะทุเลาลง เพราะท้าวเวสสุวรรณเป็นผู้ได้พรจากพระพรหมว่าให้มีชีวิตอมตะ เจ็ด สนับสนุนการปฏิบัติธรรมให้ก้าวหน้า เนื่องจากเป็นเทวดาที่เคยถวายการดูแลพระพุทธเจ้า และศรัทธาในพระพุทธศาสนา แปด เหมาะกับผู้ที่ทำงานเสี่ยงภัย ไม่ว่าจะเสี่ยงทางเรื่องงาน เช่นงานดับเพลิง ทหาร ตำรวจ หรือแม้ผู้ที่ต้องการเดินทางไกลๆ เก้า ปรับแก้ฮวงจุ้ยได้ สถานที่บ้านหากตรงกับทางสามแพร่ง อยู่ใกล้พื้นที่วัดมากเกินไป สามารถติดผ้ายันต์องค์ท้าวเวสสุวรรณไว้ที่บ้าน เพื่อช่วยให้ร่มเย็นเป็นสุขได้ ก่อนจากกันไป ผู้ที่ชื่นชอบคลิปนี้ ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายทำคลิปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับผม